ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ผลวิบากแห่งธรรมสามประการ ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับตถาคตหน้าสามร้อยเจ็ดสิบ จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ยี่สิบห้า หน้าที่สองร้อยสี่สิบข้อที่สองร้อย ภิกขุทั้งหลาย แต่ชาติที่แล้วมาแต่อดีต ตถาคตได้เคยเจริญเมตตาภาวนา ตลอดเจ็ดปี จึงไม่เคยมาบังเกิดในโลกมนุษย์นี้ ตลอด เจ็ดสังวัตกัป และวิวัตกัป ในระหว่างการอันเป็นสังวัตกัปนั้น เราได้บังเกิดในอาภัสสละ ในระหว่างการอันเป็นวิวัตกัป เราก็ได้อยู่พรหมวิมานอันว่างเปล่าแล้ว ภิกขุทั้งหลาย ในกัปนั้น เราได้เคยเป็นพรหม ได้เคยเป็นมหาพรหมผู้ยิ่งใหญ่ ไม่มีใครครอบงำได้ เป็นผู้เห็นสิ่งทั้งปวงโดยเด็ดขาดเป็นผู้มีอำนาจสูงสุด ภิกขุทั้งหลาย เราได้เคยเป็นสักกะ ผู้เป็นจอมแห่งเทวดา นับได้สามสิบหกครั้ง เราได้เคยเป็นราชาจักรพรรดิผู้ประกอบด้วยธรรม เป็นพระราชาโดยธรรม มีแว่นแคว้นจดมหาสมุทรทั้งสี่เป็นที่สุด เป็นผู้ชนะแล้วอย่างดี มีชนบทอันบริบูรณ์ ประกอบด้วยแก้วเจ็ดประการ นับด้วยร้อยร้อยครั้ง ทำไมจะต้องกล่าวถึงความเป็นราชาตามธรรมดาด้วย ภิกขุทั้งหลาย ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราว่า ผลวิบากแห่งกรรมอะไรของเราหนอ ที่ทำให้เราเป็นผู้มีฤทธิ์มากถึงอย่างนี้ มีอานุภาพมากถึงอย่างนี้ ในครั้งนั้นๆ ภิกขุทั้งหลาย ความรู้สึกได้เกิดขึ้นแก่เราว่า ผลวิบากแห่งกรรมสามอย่างนี้แล ที่ทำให้เรามีฤทธิ์มากถึงอย่างนี้ มีอานุภาพมากถึงอย่างนี้ ผลวิบากแห่งกรรมสามอย่างในครั้งนั้นคือ ผลวิบากแห่งทาน การให้หนึ่ง ผลวิบากแห่งธรรมะ การบีบบังคับใจหนึ่ง ผลวิบากแห่งสัญญมะ การสำรวมระวัง หนึ่ง